แน่ๆนะนะคะที่แน่ๆนะคะ สองห้า สองห้าเป็นเลขที่อ้ำได้มานะคะสองห้าเป็นเลขที่อ้ำได้มาแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดก็เป็นเลขที่อ้ำได้ไปเขย่า จับไข่มาด้วยนะคะไปจับไข่ได้สี่ศูนย์เจ็ดทุกคนเชื่อไหมอ้ำซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะมากๆสำหรับเลขสี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ย้ำให้ทุกคนดูนะคะอ้ำไปกวาดซื้อมาได้แค่ไม่กี่ใบเองนะทุกคนนะ สำหรับเลขนี้นะคะ นี่ได้มาแค่ สาม ห้า สามห้าเจ็ดอ่ะเดี๋ยวอ้ำให้ทุกคนดูนะคะว่า ว่าอ้ำได้มากี่ใบนะคะสำหรับเลขนี้ทุกคนค่ะ เนี่ย ทุกคนอ้ำได้มาแค่นี้เอง ทุกคนค่ะ เลขเนี้ยนะเลขนี้อ้ำได้มาแค่นี้ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยกับออมสินนะทุกท่านนะรัฐบาลไทยกับออมสินนะคะเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะนะคะทุกคนเห็นไหมคะ อ้ำได้เอ่ออ้ำบอกว่าอ้ำบอกอ้ำบอกกับกับกับคนที่ขายลอตเตอรี่เนาะอ้ำบอกว่าพี่คะศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่เลขไหนก็ได้สามตัวนี้จะกลับยังไงก็ได้ค่ะอ้ำขอหมดเลยทุกคนเชื่อไหมสามแผงอ้ำได้มาแค่เนี้ย ทุกคนจ๋า เลขสามแผงสามแผงใหญ่ๆเลยนะคะเลขสามแผงใหญ่ๆเลยอ้ำได้เลขมาแค่เนี้ยทุกคนเชื่อไหม แล้วอ้ำถามว่าพี่คะทำไมเลขนี้มันไม่มีเลยเขาบอกว่าเออ เป็นเลขคนดังเขาบอกอย่างนี้อ้ำก็เลยถามว่าคนดังอ่าคนดังใครปล่อยล่ะคะพี่ เออมีเออแล้วก็เออก็เลยแกล้งถามเนาะคือคือเอาง่ายๆคือคนที่ขายลอตเตอรี่อ่ะคือไม่รู้จักอ้ำนะคะคนที่ขายลอตเตอรี่คือไม่รู้จักอ้ำทุกคนจ๋าแล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้ว่าเอ่อใครเป็นคนปล่อยไปเขาปล่อยศูนย์สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่เอ่อแล้วก็อะไรนะ สี่ศูนย์เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคือเขาบอกว่าเออพี่เขาปล่อยเลขนี้ไปนะคะซึ่งอ้ำก็เลยในใจอ้ำก็เลยคิดในใจว่าเอออ้ำก็เลยบอกว่าใช่ใช่คนชื่ออ้ำไหมคะใช่คนชื่ออ้ำไหมคะที่ปล่อยเลขนี้ทุกคนเชื่อไหม ทุกคนเชื่อไหมคะคนขายลอตเตอรี่บอกว่า น่าจะใช่นะครับพี่ น่าจะใช่นะพี่นะเขาพูดอย่างนี้เว้ยเขาพูดอย่างนี้น่าจะใช่นะพี่อ้ำก็เลยบอกว่าอืม อ้ำก็เลยว่าอ้ำก็เลยบอกว่าเขาดังเหรออ้ำก็เลยบอกว่าคนชื่ออ้ำเขาดังเหรอ คนที่ดังๆอ่ะไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งเหรอไม่เอ่อไม่ได้พาดพิงถึงแม่น้ำหนึ่งนะอ้ำขอโทษนะคะอ้ำพาดพิงเนาะอ้ำบอกว่าคนที่ดังคือไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งเหรอไม่ใช่เจนุกเหรอหรือว่าไม่ใช่เอ่ออาจารย์แม่เอกเหรอหรือว่าใครหลายๆคนเหรออะไรเงี้ยคือเขาบอกว่า ก็ก็เลขมันมาแบบเนี้ยคือเลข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 คนเลขเนี้ยคือมันคือเขาปล่อยเขาเขาเขาให้มาแล้วแล้วก็ปิดไปแล้ว เอออ้ำอ้ำก็เลยงงว่าเอ้า เลขเลขอ้ำปล่อยไปแค่ไม่กี่วันเองแล้วและลอตเตอรี่คือคนเอาไปซื้อกันเยอะมาก อ้ำไม่รู้ว่าเลขอ้ำไปตรงกับของคนอื่นไหมทุกคนจ๋า ถ้าถ้าถามว่าศูนย์สี่นี่ตรงกับของใครไหมน่าจะตรงกับของเจ๊ฟองเบียร์ไหม ใช่ไหม เพราะว่าฟองเบียร์ฟองเบียร์หรือเจนุกหรือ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 แม่น้ำหนึ่งเพราะว่าอ้ำคับคล้ายคับคาว่าศูนย์สี่เหมือนของคนดังอยู่ห่างหนึ่งใช่ไหมคะทุกคนจ๋า คำว่าศูนย์สี่เหมือนไปตรงกับของคนดังใช่ไหมคะพี่ ทุกคนคิดว่าไง ทุกคนคิดว่าไงคะ เลขอ้ำเหมือนตรงไปตรงกับเลขของคนดังไหมศูนย์สี่ ถ้าตรง ถ้าตรงก็ <coughs> ถ้าตรงก็ต้อง ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะทุกคนเนาะก็มันตรงไปแล้วอะใช่ไหมคะ มันตรงไปแล้วไม่เป็นไรแล้วทีเนี้ยทุกคนแล้วสองห้าอ้ำได้สองห้ามากี่ใบอ้ำได้สองห้ามาสามใบมั้งทุกคน เดี๋ยวอ้ำดูก่อน เพราะว่าวันเนี้ยนะคะวันเนี้ยไป ไปไปไปไหว้ขอพรที่วัดป่าเทพศรัทธานะคะ เออนี่ได้ได้สองห้าได้สองห้ามาสามใบ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ้ำแบ่งไปสองใบนะคะทุกคนจ๋า ได้สองห้ามาสามใบค่ะนี่ค่ะทุกคน นะคะ อ้ำได้สองห้ามาสามใบเอ้ยได้มาห้าใบแหละแต่ว่าเพื่อนเพื่อนแบ่งไปสามใบนะคะก็เลย ก็เลยได้แค่นี้นะคะก็เลยเหลือแค่สามใบเพราะว่าเขาบอกว่าสองห้าก็เป็นเลขดังนะทุกคน แม่น้ำหนึ่งให้สามศูนย์สี่ค่ะอ๋อว่าแล้วเลขแม่น้ำหนึ่งให้สามศูนย์สี่แสดงว่าศูนย์สี่ ศูนย์สี่นี่คือไม่มีแล้วใช่ไหมศูนย์สี่นี่คือไม่มีแล้วแต่แต่ตัวอ้ำเองอ่ะอ้ำให้ศูนย์เอ่อสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่นะคะหรือว่าศูนย์สี่เจ็ดอะไรเงี้ยคืออ้ำคืออ้ำให้เลขนี้ไปค่ะนะคะก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่อ้ำได้ใบเดียวใบเอ่อเจ็ดศูนย์สี่ได้ใบเดียวได้ศูนย์สี่ใบเดียวทุกคนจ๋า ได้ศูนย์สี่แค่ใบเดียวค่ะ เนาะ ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่นะคะถ้าถ้าทุกคนหาซื้อได้ก็หาซื้อติดไว้นะคะเผื่ออาจจะมาก็ได้เนาะทุกคนอ้ำถามนะคะงวดนี้นะคะงวดนี้รัฐบาลไทยอ่ะรัฐบาลไทยเป็นหวยสัญจรไหมทุกคนจ๋า รัฐบาลไทยงวดนี้เป็นหวยสัญจรไหม ทุกคนรัฐบาลไทยงวดนี้เป็นหวยสัญจรไหมคะแจ้งอ้ำหน่อยเร็ว ทุกคนแจ้งอ้ำหน่อยค่ะ สองห้าเลขเจ๊ฟองเบียร์ค่ะอ๋อ ไปตรงกับเลขเจ๊ฟองเบียร์อีกแล้ว เออทุกคนเอาจริงๆนะ สองห้าสี่ศูนย์จัดเยอะค่ะทะเบียนรถค่ะสองห้าชอบค่ะเจ๊ก้อยทะเบียนรถอ้ำนะคะทะเบียนรถอ้ำที่อ้ำใช้ขับอยู่ทุกวันนี้นะคะทุกคนจ๋าทะเบียนรถอ้ำนะคะคือสี่สองห้านะคะทะเบียนรถที่อ้ำใช้อยู่ตอนนี้นะคะคือเลขสี่สองห้าซึ่งเป็นเลขที่ตรงกับทะเบียนรถอ้ำเลยทุกคนเห็นไหมคะ เลขนี้นะคะเป็นเลขเอ่อที่ตรงกับทะเบียนรถของอ้ำเลยสี่สองห้าพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบท่านตรงนี้พี่จ๋า สี่สองห้าค่ะ เป็นเลขที่ทะเบียนรถของอ้ำเลยค่ะนะทะเบียนรถอ้ำนะคะทะเบียนรถที่อ้ำใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะคือเลขสี่สองห้าค่ะทะเบียนรถอ้ำมีเลขแค่สามตัวเท่านั้นทุกคนจ๋า ทะเบียนรถอ้ำเป็นเลขสามตัวคือเลขสี่สองห้าแล้วลอตเตอรี่อ้ำก็เลยได้มาห้าใบห้าใบแล้วแล้วในสามใบเนี้ยในในในสองสองใบอ่ะสองใบคือมาดามเลขเด็ดนะคะหรือว่ามาดามอูนะมาดามอูมาดามเลขเด็ดขอไปสองใบนะคะแบ่งแบ่งจากอ้ำไปสองใบอ้ำก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวเอาเดี๋ยวฉันเอาสามใบให้มาดามไปสองใบนะคะสำหรับเลขนี้ก็ถ้ามานะคะเราจะได้รวยๆพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะอย่างน้อยสามใบก็สิบแปดล้านเนาะนะคะ อย่างน้อยๆนะคะทุกคนจ๋าสามใบสิบแปดล้านสิบแปดล้านก็ถือว่าปังสุดแล้วนะทุกคนนะนะคะสิบแปดล้านก็ถือว่าปังถือว่าเฮงถือว่าฟาดแล้วนะพี่นะนะคะอ่ะทุกคนค่ะก่อนที่ก่อนที่อ้ำจะลงจากไลฟ์สดนะคะพี่อ้ำอยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างนะคะหรือว่าใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะสามารถกดเข้าได้เลยพี่จ๋านะคะเพราะว่าอ้ำเปิดให้ทุกคนเข้ากลุ่มนะคะวันนี้เป็นกลุ่มฟรีนะพี่นะทะเบียนรถหนูเลยจ้าพี่สัญญาอุ้ยทะเบียนเลขเดียวกันพี่เลขเดียวกันค่ะเราต้องปังพี่เราต้องปังค่ะนะคะทุกคนจำไว้นะเลขไหนที่อ้ำให้ไปแล้วถ้ามันอั้นไม่ต้องซื้อนะคะทุกคนจ๋าถ้าเลขไหนอั้นไม่ต้องซื้อนะคะเพราะว่า มันจะ มันไม่ต้องซื้อทุกคนถ้ามันอั้นมันก็คืออั้นน่ะมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะทุกท่านค่ะ เนาะอ้ำก็ พยายามที่จะคำนวณเลขพยายามที่จะหาตัวเลขพยายามทุกอย่างที่จะให้เลขนี้ไม่ตรงกับของคนดังพยายามปล่อยเลขไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่เป็นผล ทุกคนจ๋าพยายามแล้วแต่ไม่เป็นผลค่ะนะคะทุกคนเดี๋ยวรอเลขห้องนะคะเดี๋ยวรอเลขห้องของน้องสาวอ้ำนะคะว่าน้องสาวอ้ำคลอดวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะคลอดวันนี้เวลาบ่ายสามโมงเอ้ยบ่ายบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงห้าสิบนาทีหลานอ้ำคลอดวันนี้บ่ายโมงห้าสิบนาทีซึ่งฮานอยออกไปแล้วหนึ่งสามสามหนึ่งเป็นเลขที่อ้ำชอบอ้ำพูดในไลฟ์สดแล้วว่าหนึ่งสามสามหนึ่งเป็นเลขที่อ้ำชอบมากตอนที่อ้ำไลฟ์สดเมื่อตอนสี่โมงเย็นนะคะซึ่งหลายคนก็ตามหลายคนก็ไม่ได้ตามนะวันนี้วันนี้ฮานอยเราแตกสองรอบทุกคนจ๋าฮานอยเราแตกสองรอบแตกรอบพิเศษแตกรอบปกตินะคะรอบ วี ไอ พี เราหลุดนะคะสำหรับฮานอยเนาะนะคะอ่ะทุกท่านจ๋าตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มแล้วทุกคนก็ไปหลับไปนอนกันได้แล้วนะคะเดี๋ยวอ้ำมีเลขอะไรมา ดีๆมาให้เดี๋ยวอ้ำจะมาไลฟ์สดบอกกับทุกท่านนะคะอ้ำฝากทุกคนนะคะช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ให้อ้ำด้วยทุกคนจ๋าใครที่กดแชร์ออกไปนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะลบเฟซนะเพราะว่าหลังจากจบไลฟ์จบไลฟ์สดนะคะคืออ้ำลบกลุ่มลบลบลบไลฟ์สดทันทีพี่จ๋านะหลังจากที่อ้ำไลฟ์สดเสร็จนะคะอ้ำจะลบทันทีค่ะพี่นะคะหลังจากที่ไลฟ์สดจบนะคะจะลบทันทีเลยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ